สวัสดีค่ะคลิปนี้จะพาทำยำผักกูดนะคะยำแบบไม่ใส่กะทินะคะยำแบบคนบ้านปึกลดไขมันพอดีค่ะหมอสั่งห้ามิีกะทิยำใส่ไก่ฉีกค่ะนี่ค่ะไก่ต้มฉีกไว้แล้วสุกแล้วนะคะที่เห็นแดงๆอะ่ะคือต้มตอนที่ไก่ออกจากช่องฟีดนะคะยังละลายไม่หมดมก็เลยแดงอย่างเี้ค่ะ เด็ดเสร็จแล้วนะคะล้างให้สะอาดแล้วก็เดี๋ยวเอาไปลวกค่ะลวกแล้วน็อกน้ำเย็นนะคะตั้งน้ำค่ะใส่เกลือป่นไปนิดนึงแล้วก็หยอะน้ำมันพืชไปนิดนึงน้ำมันถั่วเหลืองนะคะไม่อยากใส่เลยอะ่ะเพราะว่าหมอให้ลดไขมันแต่ผักก็จะสีไม่สวยคะ่ะถ้าไม่ใส่น้ำมันจะดำ รอน้ำเดือดจัดๆแล้วก็เอาผักลงไปลวกแล้วรีบตักขึ้นน็อกน้ำเย็นเลยใส่ผักลงไปเลยค่ะปรให้เขาสุกยค่ะน้ำจะน้อยไปหน่อย <c oughs> ไปก็ไม่อร่อยนะคะต้องให้สุกประมาณนีนนะคะ้ค่ะหลักขึ้นเลยะครับ น้ำแข็งเตรียมไว้นะคะเใน,น้ำแข็งอย่างนี้เลยค่ะเขาก็จะเขียวสดอย่นี้สูตรนี้ต้องมีกระเทียมเจียวกับหอมเจียวด้วยนะคะสูตรยายค่ะยายพ่อบ้านนะคะ ยายวงฟุ้งสุนทรตอนแกเสียแกก็อายุเก้าสิาค่ะนี่เสียมาประมาณ11ปีแล้วค่ะเป็นสูตรโบราณจริงๆนี่ค่ะไก่เนี่ยจะเป็นไก่ชีกอกไก่ก็ได้นะคะหรือไก่สับหมูสับก็ได้ค่ะใส่กุ้งแห้งเสียได้ค่ะวันนี้ไม่มีถั่วค่ะเมื่อวานมีถั่วอยู่ถุงหนึ่งสงสัยหลานกินหมดเลยไม่ได้ใส่ถั่วนะคะในสูตรต้องมีถั่วค่ะเอามาบุบ,บ,บ ใส่ลงไปด้วยค่ะน,นะคะพอเราชิมรสถูกใจเราแล้วอะค่ะคือไม่ตายตัวค่ะชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวชอบหวานใส่หวานค่ะของเราเน้นเปรี้ยวค่ะก็ใส่น้ำมะนาวน้ําปลาน้ำํำตาลทรายนะคะแล้วก็มีพริกขี้หนูค่ะพริกขี้หนูซอยหอมแดงซอยก็ใส่นี่ค่ะใส่เอ,อ่อ ปูดลงไปเลยวางของก่อนแล้วก็คลุกเขาค่ะให้เข้ากันไม่ถนัดเท่าไหร่เพราะว่าถ่ายมือต้องใส่เลยนะคะต้นหอมผักชีค่ะต้นหอมผักชีแล้วเดี๋ยวไปคนให้เข้ากันค่ะรสจัดจ้านมากค่ะใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะได้เลยนะคะของเราทำให้พ่อบ้านที่ป่วยกินค่ะก็ ไม่ใส่เยอะอันนี้ก็ใส่กระเทียมเจียวกับนะคะที่ทอดไว้อะใส่ลงไปบางส่วนก่อนแล้วก็คลุกให้เข้ากันเดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟแล้วก็เอาไข่ต้มวางคะ่ะเสียดายมากเลยคะ่ะไม่มีเอ่ถั่วลิสงนี่คะ่ะตักใส่จานแล้วเราก็เอาไข่วางอย่างนี้นะคะแล้วก็โรยคะ่ะโรยลงไปเลย ไม่ต้องสวยงามค่ะเพราะว่าคนโบราณก็ไม่จัดจานสวยนะคะนี่ค่ะยำผักกูดสูตรคุณยายอายุเกินร้อยปีค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ